สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ปรารถนาอีกครั้ง หลังจากที่ครั้งก่อนเนี่ยเรามาทำคลิปแคมปิ้งกัน แต่ครั้งนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับพี่ไผ่เจ้าของไร่ปรารถนา ผู้ที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์ และไปดูการปลูกเมล่อนสายพันธุ์คิโมจิ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่ไผ่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องถามก่อนว่า ชื่อไร่ปรารถนานี้มาจากไหนครับผม
ก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าแต่ก่อนเราเคยทำงานที่กรุงเทพอะครับแล้วคราวนี้เราใช้ชีวิตตั้งแต่จบแล้วก็ทำงานมาตลอดเกือบจะยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีอะครับ
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้เรารู้สึกว่ากรุงเทพมันไม่ใช่ที่ที่เราต้องการละ
อืม
ก็เลยคุยกับแฟนนะครับว่าเอ้ยอยากทำอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆอยู่ไร่ อยากอยู่ไร่อยากอยู่แบบสบายๆไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องรถติดเรื่อง แย่งกันอยู่แย่งกันกินอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าพี่ไผ่ก่อนหน้านี้ก็ทำงานบริษัทงานประจำที่
ใช่ครับใช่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 แล้วก็คราวนี้ก็เลยกลับมาทำ
ในเมืองก่อน อืม
ไร่เรากลับมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับ
นะครับก็ขับรถจากกรุงเทพมานี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับก็มาทำนี่นั่นโน่นเล็กๆน้อยๆคราวนี้เลย
คือ ครับคือตรงเนี้ยเป็นไร่ของพี่ไผ่เลยเป็นพื้นที่ของพี่ไผ่เลย
ใช่ครับเป็นพื้นที่ของแม่แล้วมันเป็นพื้นที่ว่างแล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับก็เลยมาทำแล้วคราวนี้
ครับ
พอเราทำได้สักพักหนึ่งก็เลยเอ้าเราน่าจะมีชื่อไร่เก๋ๆสักที่หนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยหาชื่อนู้นชื่อนี้มันก็ไม่ลงตัวนะครับก็พอดีเราก็คิดคอนเซปต์หนึ่งว่า ทุกๆคนที่ทำงานในกรุงเทพในเมืองใหญ่เนี่ย ทุกคนมีความปรารถนา ทุกคนมีความต้องการที่จะทำตรงนั้นเล็กๆน้อยๆตรงนี้น้อยๆอยากจะมีไร่เป็นของตัวเองอยากจะทำสวนเล็กๆน้อยๆอยากจะถ่ายรูปอยากอะไรอย่างเงี้ยพอดีชื่อแฟนพี่เป็นชื่อปรารถนา
อืม ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่าใช่ก็เลยเอ๊ะในเมื่อทุกๆคน ปรารถนาต้องการอยากจะทำนู่นทำนี่ใช่ครับ
อยากจะทำนู่นทำนี่อยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ
ใช่ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันก็คุยกับแฟนก็บอกงั้นใช้คำว่าปรารถนาดีกว่าเพราะทุกคนมีความต้องการมีความปรารถนาอยากจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะหาความสุขให้ตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
นั่นแหละคือเป็นที่มาของคำว่าไร่ปรารถนาครับ
ครับ ทีนี้ไร่ปรารถนาคือเริ่มต้นจากสิ่งแรกเลยที่ทำ
สิ่งแรกที่เริ่มต้นทำเลยนะครับคือทำเมลอนเลย
เมล่อน
ใช่ลอง
ไร่เมล่อนไปคือเป็นไร่หลักเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็มาทำโรงเรือนเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับกับแฟนแล้วก็มาทำลองปลูกนี่นั่นโน่นปลูก
ครับ
ลงเมลอน ลงเล่นๆไปดูปลูกได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะโดยส่วนตัวเราชอบกินอยู่แล้ว
ครับ อืมโดยส่วนตัวคือเกิดจากการชอบก่อน
ใช่ครับ
ชอบแล้วค่อยมาทำอีกที
ใช่เราชอบที่จะกินเราชอบที่แล้วเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะ เราซื้อเข้ามาราคาก็ไม่ใช่ถูกๆแล้วทำไม
ครับ
เราจะต้องไปซื้อเข้าด้วย ก็เลยมีความคิดว่างั้นเรามาปลูกเมลอนกันดีกว่าก็เลยลองปลูกเล่นๆมาเรื่อยๆแล้วเอ๊ะมันขายได้นี่
ครับ
เราก็เลยปลูกเหมือนจะเป็นงานหลักแล้วตอนนี้เริ่มออกมา
ก็คือทำเมล่อนทำไร่แล้วก็ส่งขายเมล่อนได้แล้วครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ก็เลยต่อยอดเป็นอย่างอื่นไปด้วยเลยครับผม
ใช่ครับตอนนี้ที่นอกจากทำเมลอนก็จะมีผักเคล
ผักเคล
ผักสลัดนะครับที่ปลูกปลูกไว้
ครับ เป็นผักออร์แกนิกถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ใช้อะไรทั้งนั้นนอกจากดินปลูกอย่างเดียวกับน้ำลดแค่นั้นเองเพราะว่าเรามีวิธีในการปรุงดินแล้วค่อยปลูก
อืม ครับ
นะครับจะใช้ปุ๋ยแค่ระยะแรกๆนอกนั้นเราก็จะปรุงดินจากขี้วัว
ครับ
แกบเผาแค่นั้นเองนะครับในการปลูก
อืม ครับ พี่ไผ่ครับผมเมล่อนเนี้ยเป็นพันธุ์อะไรครับผม
อ๋อสายพันธุ์ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์คิโมจินะครับเป็นสายพันธุ์แท้จากญี่ปุ่นเลย
จากญี่ปุ่นเลย
คิโมจินะครับฟังดีๆคิโมจินะฮะเป็น
ครับ
<laughs> เมลอนลูกตะข่ายเนื้อสีเขียวครับ
งั้นก็แสดงว่าที่ปลูกเนี่ยก็คือสายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่เมลอนของเราเวลาเราจะปลูกอะครับเราจะเอาเมล็ดไป
ครับ
แช่น้ำก่อนเพื่อที่จะกระตุ้นหรือไม่ก็ละลายสารที่มันเคลือบอยู่กับกับเมล็ดนะครับเวลาเขาทำการทำเป็นเมล็ดออกมาเขาจะมีเคลือบนู่นเคลือบนี่เพื่อที่จะให้เมล็ดมันแข็งแรงแล้วก็ไปแช่น้ำก่อน
ครับ ครับ อืม แช่น้ำก่อนเริ่มแรกครับผม
ใช่แล้วก็พอแช่น้ำเสร็จประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็เอามาห่อด้วยผ้า
ครับโอ้หลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับ
เพื่อใช่ครับมาห่อผ้าเพื่อให้ความชื้นมันอยู่เพื่อที่จะให้มันงอกรากเล็กๆออกมา
ครับ ครับ
เล็กๆเองเคี่ยวประมาณเซนสองเซน เซนหนึ่งประมาณนี้ครับแล้วเราก็เอามาลงในกระบะเพาะ
อืม ลงในกระบะเพาะก่อน
สัก สองสาม ใบ
ครับ
แล้วก็เอามาลงที่ที่แปลงได้เลยครับ
ครับทำแต่ละอันเนี่ยคือแต่แต่ละต้นเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับแต่ละต้นแต่ละต้นเราต้องทำกระบวนการแบบนี้หมดเลย
อืม ทีนี้ก็มาลงที่แปลง
ใช่ครับ
อย่างที่เห็นนี่แหละครับผมแต่ละขั้นตอนของการปลูกขึ้นมาแล้วเป็นลูกโตๆพี่ไผ่ดำเนินการยังไงต่อ
ครับ
อืม
ขั้นตอนของการปลูกเมลอนนะครับก็จะว่ายากก็ยากจะว่าไม่ยากก็ไม่ยากเพราะว่ามันอยู่ที่การใส่ใจเนาะ
ครับ
อันนี้ผมก็กว่าจะได้แขนงแบบนี้ครับเราก็เลี้ยงมันมาจนโตเนาะพอโตแล้วก็พันนะครับพันพัน
เห็นไหมครับ
พันต้น
ตามนี้แบบนี้เลยพันด้วยเชือก
เนี่ยครับ พันด้วยเชือกเพื่อที่จะให้ขึ้นแล้วก็ในการดูแลมันมันง่ายขึ้นเนาะ
เพราะปกติต้นมันจะอ่อนอยู่แล้วนะก็ให้เชือกช่วย
ครับพยุงมันไว้ แล้วเราก็เขาจะนับขึ้นไปประมาณเก้าใบอะครับจากใบนี้อะเนาะนี่
ครับ ครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะไว้แขนงแบบนี้ครับแขนงลูกนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ผมแต่ผมขยับขึ้นมาเพราะว่าฤดูหนาวมันการสังเคราะห์แสงมันจะน้อยเพราะแสงมันมันจะมืดเร็วอะครับ
ครับ ครับ
การสังเคราะห์แสงอ่ามัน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 น้อยเราก็เลยไว้ข้อที่สูงเพื่อเพื่อ ขนาดของลูกมันก็จะได้ โตขึ้นหน่อย
อ๋อ
ครับก็ไว้แขนงข้อที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองไว้สามแขนงนะครับ
ครับ
ไว้สามแขนงเพื่อที่จะไว้ลูกเนี่ยนะครับลูกเล็กมัน
อืมที่เป็นดอกสีเหลืองๆเนี่ยนะครับผม
ใช่ครับนี่คือ เมล่อน
ครับ
เพศเมีย
ผลนี้ใช่ไหมครับที่ที่จะเจริญเติบโตเป็นเมล่อนลูกใหญ่
ใช่ครับใช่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 นี่คือผลเลยใช่ครับ พอดอกบานแล้วอย่างตัวนี้ครับนี่เนี่ยครับ พอดอกบานได้ที่แล้วเนี่ยครับ
ๆครับ
มันก็เราจะต้องผสมเกสรเองโดยการ เก็บ
อืม
นะครับเก็บดอกอย่างเงี้ยครับเนี่ย นี่คือดอกตัวผู้ครับ
ครับ
ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียจะต่างกัน
โอ้เด็ดได้เลยครับ
ใช่อันนี้เด็ดได้เลย
อ๋อโอเค
เราก็ ดูดอกตัวเมียจะมีกระเปาะตูดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตัวผู้จะไม่มีกระเปาะตรงตูด
ใช่ตัวผู้จะไม่มีกระเปาะ
ครับ
อันนี้เราสามารถฉีกได้เลยครับฉีกดอกตัวผู้จะไว้ผสมตัวเมีย
เออ อืม อ๋อ
นี่คือดอกตัวเมีย
ครับ
จะมีกระเปาะตูดเพื่อที่จะขยายลูกต่อไปนะครับ
ครับ
เวลาเราบานๆอย่างเงี้ยครับเราก็จับจิ้มได้เลย
อ๋อใช้ตัวผู้
ใช่ใช้ตัวผู้จิ้มตัวเมีย
อ๋อ ครับ
ครับเพราะมันจะมีละอองเกสรเล็กๆเต็มดอกตัวผู้เลยครับเนี่ย
อ๋อ ครับ
พอขั้นตอนต่อไปถ้าเราผสมเสร็จนะครับประมาณสักวันสองวันมันก็จะเริ่มขยายผลแล้ว
อ๋อที่เป็นลูก
ใช่ครับก็จะขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อย
นี้ อ๋อ
ที่เราไว้สามลูกสามแขนงอย่างเงี้ยคือเราต้องการที่จะคัดเอาลูกที่มันดีที่สุด
ครับ ครับ
นะครับลูกที่ดีที่สุดของต้น รูปทรงสวยมาตรฐานตามลูกของมันที่เราคิดว่ามันจะขยายได้สมบูรณ์ที่สุด
อืม ครับ
แล้วเราก็ตัดทิ้งเลยครับลูกที่เราไม่เอาเราคัดไว้แค่ลูกเดียว
อ๋อ ลูกเดียวต่อต่อต้น
ใช่ต่อหนึ่งต้นเราก็คัดไว้ลูกเดียวแล้วก็
โอ้ถือว่ายากอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะได้แต่ละลูกเนี่ย
ใช่ครับมันค่อนข้างที่จะยุ่งยาก
ครับ
ครับพอมันโตไปเรื่อยๆเราก็ประมาณสักยี่สิบเก้าใบนับขึ้นไปเลยครับยี่สิบเก้าใบเราก็ทำการตัดยอดยี่สิบเก้าถึงสามสิบใบแล้วก็ตัดยอดทิ้งเลยเพื่อที่จะไม่ให้มันเจริญเติบโตละ
อืม ครับ ครับ
แทนที่ปุ๋ยมันจะดึงขึ้นไปเพื่อที่จะไปเลี้ยงยอดเพื่อจะพุ่งยอดต่อ
อืม อ๋อเหมือนเป็นการตัดการเจริญเติบโตให้เลี้ยงเฉพาะลูกเท่านั้น
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ อย่างสมมุติว่าเรา
ครับ
ไว้ลูกได้ขนาดนี้เราต้องเราต้องตัดใบออกอะครับเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะให้แสงแสงมันลงมาข้างล่าง
โอ้หักได้เลย อืม
ไม่ให้ โคนต้นเมลอนมันมันชื้นมันแฉะเกินไป
ครับ
มันจะป้องกันเชื้อราอะไรได้เพราะแสงมันจะทำให้ดินแห้งดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือแดดแดดพวกนี้มันจะมากระทบเมลอนทำให้การเจริญเติบโตการสังเคราะห์แสงแล้วก็ลายลายตะข่ายพวกนี้มันจะสวยขึ้น
อืม
ครับมันก็จะมีเทคนิคอันนี้ก็ตัดออกได้เลยครับเนี่ย
ครับ
นับจากวันที่เพาะเมล็ดเพาะเมล็ดที่เราแช่เมล็ดครั้งแรกครับจนจนเราลงปลูกแล้วจนมีลูกโตขนาดนี้อยู่ประมาณเก้าสิบวันถึงเก้าสิบห้าวัน
ครับ เล็กๆเลยครับ ครับ อ๋อ
เลทขึ้นลงไม่ไม่นานเกินห้าวัน
ไม่เท่ากัน อ๋อ
แล้วแต่ฤดูกาลถ้าแดดเยอะอย่างช่วงหน้าร้อนเราก็เก็บเร็วหน่อยเพราะมันสังเคราะห์แสงได้เต็มที่เต็มวัน
ครับ อ๋อ อ๋อเพราะถ้าแดดดีมันก็จะช่วยในการเจริญเติบโตเติบโตดีขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่สังเคราะห์แสงดีใบก็สังเคราะห์แสงโคลอโรฟิลก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าหน้าหนาวหน้าฝนอย่างนี้เราอาจจะยืดอายุการเก็บเกี่ยวปกติเก้าสิบวันแล้วก็จะยืดไป
ครับ อืม
ร้อยวันเก้าสิบห้าวันอย่างเงี้ยเพราะว่าแสงน้อย
ครับ ครับ
การสังเคราะห์แสงก็น้อยลง
การตลาดของพี่ไผ่พี่ไผ่อ่าตีตลาดกลุ่มไหนบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้จะขายออนไลน์นะครับ
ครับ
นะครับขายออนไลน์เป็นหลักในเพจนะครับขายออนไลน์แล้วก็รับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ
ครับ
ได้รู้แล้วนะครับว่ากว่าที่จะเจริญเติบโตเป็นผลเมล่อนที่สมบูรณ์นั้นเนี่ยต้องอาศัยการดูแลทุกขั้นตอนและใส่ใจอย่างมากเลย เพื่อให้ผลเมล่อนนั้นมีรสชาติที่หวาน หอม และแสนอร่อย ถ้าใครสนใจก็สามารถแวะมาชมสวนเมล่อนกันได้นะครับ
พี่ไผ่วางแผนให้เป็นยังไงครับผม
อยากจะทำเป็นจุด เรียนรู้ นะครับ
ครับ
สำหรับคนที่สนใจเรื่องเกษตรนะครับ
อืม เป็นศูนย์เรียนรู้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่อาจจะเป็นศูนย์เรียนรู้ใครอยากปลูกผักออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ใครอยากปลูกเมลอนใครอยากเลี้ยงไก่เลี้ยงไส้เดือนอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ หมายความว่าก็สามารถมาหาความรู้ตรงนี้ได้
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็เลี้ยงไก่ไว้แล้วก็ทำลงไส้เดือนไว้แล้วก็ปลูกผักเคลแล้วก็ทำเมลอนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จุดสำคัญก็คือเราจะมีลานกางเต็นท์ให้ด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะทำลานกางเต็นท์ให้
อ๋อ นั่นแหละครับ ใครที่อยากมานะครับ ก็สามารถมากางเต็นท์หรือว่ามาติดต่อพี่ไผ่ได้เลย ที่เรามาครั้งก่อนก็ถ่ายเห็นทั้งฟาร์มไก่ ฟาร์มปูก็มี ฟาร์มวัวโคนมก็มีนะครับผม สุดท้ายครับผมพี่ไผ่ครับ พี่ไผ่อยากจะฝากถึงผู้ที่อยากจะทำสวนในแนวเกษตรนะครับ คือคิดอยากทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำยังไงครับผม
ครับอันนี้ถ้าในความคิดผมอะเนาะ
ครับ
ถ้าอยากจะทำการท่องเที่ยวหรือว่าอยากจะทำเกษตรก่อนอื่นคุณต้องมีใจก่อน
มีใจครับผม
ใช่ถ้าใจไม่ถึงก็ไปไม่ถึงครับเพราะว่าการทำเกษตรมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่าเราต้องลงมือทำทุกอย่างทุกขั้นตอนของเราต้องดูแลเองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันจะต้องไปได้
ครับ
ถ้าเรา
อืม
ทำแล้วไปไม่ได้ให้หยุดเราคิดให้หนักเพราะว่าการทำเกษตรมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยอย่างที่ผมบอกไว้ครับ
อืม ครับ
มันใจมันต้องรักจริงๆนะครับถึง
แสดงว่าพี่ไผ่ที่ทำอยู่ก็ได้ความรู้ได้ความสุขด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รู้สึกว่าอยู่ที่ไร่เนี่ย เรื่องความคิดอย่างอื่นหรือว่าเรื่องฟุ้งซ่านในสมองเนี่ยเราสบายมากเราจะไม่มีเลย
ครับ โอ
เพราะว่าเราได้เห็นต้นไม้ที่เราปลูกเราได้เห็นผักที่เราปลูก
้ เออได้อยู่กับ
มันเจริญเติบโตขึ้นแล้วเราได้อยู่กับมันทุกวันแล้วมันรู้สึกว่ามีความสุขอะครับแล้วเราใช่ใช่
ธรรมชาติ ครับ โอ้โหได้ซึมซับทุกวันแบบนี้เลย
ใช่อยู่กับธรรมชาติแล้วมันรู้สึกว่าสมองเรามันจะสบาย
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็มองตรงนี้เป็นธุรกิจด้วยนะครับผมสามารถ
ก็คิดว่า
ส่งออกได้ด้วย
ใช่ครับถ้าคิดว่ามันไปได้ต่อก็อยากจะทำเป็นเชิงธุรกิจ
ครับ
ไม่เชิงธุรกิจอะครับเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว
เกษตรท่องเที่ยวก็คือเป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่ลานกางเต็นท์มาพักผ่อนได้ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ได้หลายทางเลยนะครับผม
เราได้เรียนรู้การทำเกษตรยุคใหม่และแนวคิดดีๆจากพี่ไผ่กันแล้ว หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่กำลังเริ่มต้นหรืออยากจะหันมาทำเกษตรแบบพี่ไผ่ได้นะครับ หรือสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและเข้ามาเรียนรู้ได้ทางเพจ Facebook ชื่อไร่ปรารถนาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปพิเศษที่มาสัมภาษณ์พี่ไผ่นะครับก็ขอขอบคุณพี่ไผ่มากๆเลยนะครับผมขอบคุณนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับถ้ามีโอกาสได้มาไล่พี่ไผ่อีกเราก็จะมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ